สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมโนสิทธิ์แจ้งจบนะครับ เป็นนายกก่อตั้งสมาคมที่พักบูติกภูเก็ตครับและ
ผมพชระเหลือละไมครับ นายกสมาคมที่พักบูติก ปัจจุบันครับ
ครับผมก็วันนี้เราคุยกันแบบสบายๆแบบพี่ๆน้องๆนะครับชาวสมาคมที่พักบูติกภูเก็ตนะครับ ก็หลายๆคนเป็นสมาชิกสมาคมที่พักบูติกภูเก็ตแต่ว่าก็ยังไม่เคยรู้เลยครับว่าสมาคมที่พักบูติกภูเก็ตเนี่ยมีจุดเริ่มต้นอย่างไรครับ
ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันแบบบรรยากาศสบายๆเนาะ
ครับ
ก็โอเค ผมขอขึ้นไทม์ไลน์นะครับให้ดู จริงๆ สมาคมที่พักบูติกภูเก็ตเนี่ยเริ่มรวมตัวกันจากกลุ่มผู้ประกอบการนะครับ ประมาณ 20 โรงแรมนะครับ ก็ตั้งแต่ปี 16 ละเป็นเพื่อนๆกันในย่านเมืองเก่านะครับ ก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือช่วยเหลือกันธรรมดาในเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าในปี 18 นะครับ ก็จะมีการจับกุมที่พักเถื่อนนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่กระบี่เชียงใหม่ สังเกตว่าตอนนั้นเนี่ยวุ่นวายกันมากครับ แล้วก็โดนจับเข้าคุกขังคุกกันนะครับ คราวนี้ตัวเราเองเนี่ยเนื่องจากว่าเรารวมกันเพื่อช่วยเรื่องใบอนุญาตกันอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยมีการได้รวมกลุ่มกันประมาณ 50 โรงแรมนะครับ มาประชุมครั้งแรกที่บูมังกี้นะครับ ก็ในวันที่ 20 มิถุนาปี 2018 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราคุยกันว่าเราจะเริ่มก่อตั้งเป็นชมรมที่พักบูติกภูเก็ตโดยสมาชิกก่อตั้งประมาณ 50 โรงแรมนั่นเอง หลังจากที่เรารวมกันนะครับ เราก็มีการยื่นหนังสือนะครับไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้นนะครับ ท่านผู้ว่าเนี่ยได้ระดมนะครับประชุมอบทนะครับทุกแห่งทั่วภูเก็ตเลยนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหานี้นะครับ ตอนนั้นท่านผู้ว่าเนี่ยได้ส่งท่านรองผู้ว่านะครับให้ไปประชุมร่วมกับทางเทศบาลต่างๆ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยได้ข้อสรุปแล้วก็ทำหนังสือแจ้งไปยังเทศบาลให้ทางสมาชิกนะครับมาลงทะเบียนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยภูเก็ตเนี่ยลงทะเบียนที่พักนะครับ ได้จากข้อมูลของกรมการท่องเที่ยวนะครับ ได้ถึง 1,938 แห่งนะครับทำให้ภูเก็ตเนี่ยได้รับการยกเว้นการจับกุม หลังจากนั้นนะครับเราไม่ได้นิ่งนอนใจครับ เราก็ได้ดำเนินการนะครับอีกหลายๆประการ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็จากจุดเริ่มต้นนะครับ เราก็มีสมาชิกนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จาก 50 โรงนะครับ เป็น 100 โรง เป็น 200 โรง จนกระทั่งในปี 19 นะครับ จะมีที่พักนะครับ ขนาดเล็กนะครับ รวมตัวกันถึงประมาณเกือบ 400 แห่งนะครับ เราจึงได้คุยกันนะครับว่าเนื่องจากว่ามันยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายนะครับ ที่ต้องดำเนินการ เราจึงจดจัดตั้งเป็นสมาคมที่พักบูติกภูเก็ตนะครับ เมื่อวันที่ 23 เดือนธันวาคม ปี 2019 นะครับ ก็จากไทม์ไลน์ตรงนี้เองนะครับ เราได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆมา แล้วก็ผ่านช่วงที่สำคัญอีกช่วงหนึ่งคือช่วงโควิดนะครับ ช่วงโควิดเนี่ยก็เราได้ร่วมกันกับจังหวัดทางสสจ.ต่างๆนะครับ ก็ทำงานร่วมกันอย่างหนักนะครับ เกิดโรงพยาบาลสนามเกิดขึ้น มีกิจกรรม เยอะแยะมากมายจนภูเก็ตเนี่ยสามารถต้านโควิดเอาไว้ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ภูเก็ตเนี่ย ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงดีมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง wellness ซึ่งก็เป็นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น ที่ดีในอนาคตนะครับของจังหวัดภูเก็ต ผมดำเนินการเรื่อยๆนะครับ มาจนถึงวันที่ 20 เดือน 6 ปี 2020 นะครับ ซึ่ง ผมก็ครบวาระ 2 ปีนะครับ ก็หลังจากที่ผมลงจากตำแหน่งนะครับ แล้วก็ได้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับ ก็ ทางการเลือกตั้งนั้นนะครับ ก็นายกพัชระเหลือละไมของเรานะครับ ก็ได้รับเลือกตั้งแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ เป็นนายกคนปัจจุบัน นะครับ ก็ ขอให้ ตอนนี้คุณพัชระเนี่ยก็ได้ ดำเนินการต่างๆนะครับในระหว่างช่วง นี้มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็น session หนึ่งที่เราจะมาคุยกันว่าท่านนายกคนใหม่เนี่ยท่านได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ก็จนมาถึงไทม์ไลน์ของวันปัจจุบันนะครับ ก็คือวันที่ 6 เดือน 10 นะครับ ก็คือเดือนตุลา 2020 นี้นะครับ ก็เป็นวันที่เราได้ประชุมสรุปงาน แล้วก็ได้มาคุยกับพี่ๆน้องๆของเราครับ ก็ในการดำเนินการนะครับ ผมขอ เล่าเรื่องของการดำเนินการนะครับตอนที่ เราก่อตั้งเป็นชมรมแล้วกัน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือเราได้ กำหนดวัตถุประสงค์ชัดเจน 3 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือเพื่อดำเนินการเรื่องการขอใบอนุญาตการเปิดธุรกิจโรงแรม ก็คือมีการช่วยเหลือสมาชิกนะครับในเรื่องนี้เพื่อให้ได้ใบอนุญาตโรงแรมนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือเราจะสร้างมาตรฐานนะครับ เพื่อยกระดับห้องพักของสมาชิกนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือเราดำเนินการกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการขายการตลาดนะครับให้กับสมาชิก จากวัตถุประสงค์นี้เอง ข้อแรกก็คือในยุคแรกเนี่ยก็อยู่ในการดำเนินการนะครับ เรื่องของใบอนุญาตนะครับ ก็หลังจากที่เราเล่าว่าเราไปพบท่านผู้ว่าละ ท่านผู้ว่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือบอกว่ามันติดขัดปัญหาเรื่องกฎหมาย เนื่องจากพรบ โรงแรมเนี่ยปี 47 เนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยเท่าที่ทุกคนรู้นะครับ ก็คือเป็นกฎหมายเกี่ยวกับระบุถึงโรงแรม ตอนนั้นสมัยนั้นก็คือโรงแรมเป็นแท่งๆแหละ โรงแรมขนาดใหญ่ก็ต้องมีครบหมด แต่ว่าเราเป็นที่พักยุคใหม่ที่พักขนาดเล็กเนี่ยทำให้ยังติดเรื่องกฎหมายอยู่นะครับ ก็ทางเราเนี่ยได้รวมกลุ่มกัน แล้วก็รวมกับทางเชียงใหม่ด้วยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ไปกรุงเทพเลยครับ ทางพวกเราเนี่ยก็ขึ้นไปที่สนช.นะครับ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยท่านสุรชัยเป็นรองประธานสนช.คนที่ 1 ได้ปรึกษาหารือกับท่านนะครับ ก็ได้แนวทางมาครับว่าเนื่องจากว่าทางกฎหมายเนี่ย ของประเทศไทยเนี่ยมีพรบโรงแรม ฉบับเดียว แต่ว่าเราเทียบเคียงกับกฎหมายในต่างประเทศนะครับ ไม่ต้องพูดถึงประเทศพัฒนาแล้ว เช่น อังกฤษเยอรมัน ญี่ปุ่น เหล่านี้จริงๆห้องพักเล็กๆต่างๆ ก็เป็นโรงแรมมากมายนะครับ หรือว่าตามตรอกซอกซอยนะครับเขามีกฎหมายที่ทันสมัยมาก หรือแม้แต่ญี่ปุ่นเองมีพรบที่คุม OTA อย่างเช่น Airbnb โดยเฉพาะ ก็มีนะครับ แต่ จริงๆแล้วเนี่ยประเทศอื่นๆนะครับที่อยู่ข้างเคียงเรานี่สิครับ เช่นลาว เวียดนาม มาเลนะครับ สิงคโปร์เองนะครับ เหลือเชื่อครับ เขาได้คลอดกฎหมายที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมแล้ว แต่ทำไม ประเทศไทยยังไม่มีครับ ด้วยเหตุนี้เองท่านก็เลยได้ส่งไม้ต่อนะครับ จึงเกิดการประชุมกับคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยว ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยก็คือท่านบุญเรืองผลพานิชเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการการท่องเที่ยวครับ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยมี2หัวเรื่องสำคัญคือ1นะครับก็คือเราบอกท่านแล้วก็เราเอาข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายของประเทศต่างๆ ที่มีทั้งกฎหมายโรงแรมและที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมนะครับ ไปให้ท่านดู ท่านก็ทราบเลย ว่ากฎหมายประเทศเรายังไม่อัปเดต ท่านก็บอกว่าอย่างนั้นของเราจะใช้ C&D คือ Copy and Development เราก็เอากฎหมายของประเทศอื่นๆนี้ครับ ก็คือมาพัฒนานะครับ หลังจากนั้นก็ในเรื่องแรกก็คือเรื่องการร่างกฎหมายใหม่นะครับ ท่านก็เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ในหัวเรื่องที่2ก็คือ ข้อยกเว้นของกฎหมายที่พักโรงแรมมันจะมีกฎหมายของ โฮมสเตย์อยู่ แต่ว่า น่าแปลกใจมากเลยครับภูเก็ตยังไม่มีใครได้ใบอนุญาตโฮมสเตย์เลย ท่านก็ได้สอบถามถึงปัญหา จนรู้ต้นตอของปัญหาคือการตีความ ซึ่งขณะนั้น4ห้อง20เตียงให้รวมที่พัก ก็คือไม่ จริงๆเนี่ย4ห้องเนี่ยเขาให้รวมที่พักของเจ้าของบ้านไปด้วย ซึ่งกลายเป็นว่าถ้าเจ้าของบ้านอยู่2ห้องก็เท่ากับเหลือ2ห้อง แต่จริงๆแล้วเจตนารมณ์ของผู้ออกกฎหมายตอนนั้นเราก็เอา กรมการปกครองมาเลยเขาบอกว่า4ห้อง20เตียงเนี่ยเอาเฉพาะผู้เข้าพักเท่านั้น ทางผมแล้วก็คณะเนี่ยก็เลยให้ ท่านเนี่ยได้สั่งการกระทรวงมหาดไทยให้ส่งจดหมายมาที่จังหวัดทุกจังหวัดเลย นะครับ ก็ได้มีจดหมายฉบับนั้นขึ้นมาถึงที่จังหวัดภูเก็ตด้วยทำให้เกิดการปลดล็อกโฮมสเตย์ทำให้นายกพัชระแล้วก็กลุ่มของพวกเราเนี่ยครับ10 กว่าที่พักแรกเนี่ยได้ใบอนุญาตเป็นครั้งแรกของจังหวัดภูเก็ตครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ไปที่วังชัยยาครับเป็นการประชุมครั้งที่ 3 กับคณะร่างกฎหมายของกรมการปกครอง ซึ่งขณะนั้นเนี่ยผมก็ได้พบกับทาง ผู้ใหญ่หลายท่านเลย ก็ปรากฏว่าคณะร่างกฎหมายเนี่ยก็เห็นใจผู้ประกอบการขนาดเล็กนะครับ ก็ได้มีการคุยกันเรื่องนี้และตั้งคณะทำงานเกิดขึ้นในการร่างกฎหมายที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมอย่างจริงจังครับ จึงเกิดแมตช์ที่ 4 ครับ ก็คือแมตช์ที่ 4 เนี่ยก็คือ ทางผอ.ผู้อำนวยการส่วนที่ร่างกฎหมายของกรมการปกครองนะครับ กับคณะ อีกคณะหนึ่งที่จะช่วยเราร่างกฎหมายครั้งนี้ก็คือคณะของท่านกอบศักดิ์ภูตระกูล ซึ่งขณะนั้นท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านมาเมตตามากครับมาพบกับทางผมแล้วก็รับฟังข้อมูลโดยตรงเลย แล้วก็ท่านสั่งการให้คณะ SS License หรือคณะกิโยติน ซึ่ง ตัดหรือทำกฎหมาย ที่ไม่เป็นธรรมให้เป็นธรรมกับรายเล็กนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเองเราก็ได้ประชุมกันนะครับ ร่วมกับทางกฤษฎีกาด้วยจนเกิดร่างกฎหมายนะครับ ซึ่งเป็น กฎกระทรวงนะครับ ที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมเกิดขึ้นครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยจริงๆเรามีร่างกฎหมายของที่พัก ที่ไม่ใช่โรงแรมเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ทำร่วมกับกฤษฎีกาด้วยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ กฎหมายฉบับนี้จะนำยื่นให้กับทาง กระทรวงต่อไปเพื่อประชุมคณะรัฐมนตรีครับ หลังจากนั้นนะครับก็เราเนี่ยได้ติดตามต่อโดยที่ คณะของกรรมาธิการการท่องเที่ยวนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็คือทาง อาจารย์ณัฐีซึ่งเป็นสสภูเก็ตเนี่ยมาที่ภูเก็ตผมก็ได้เข้าไปประชุมนะครับ แล้วก็ได้ยื่นตัวเอกสารตัวนี้ฝากให้ท่านเนี่ยช่วยติดตามด้วยว่าความคืบหน้าของกฎหมายตัวนี้ที่จะเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเนี่ยถึงตรงไหนแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่ประชุมเสร็จปุ๊บตอนช่วงนั้นน่ะก็เริ่มเป็นช่วงต้นของโควิดครับเราก็มีความวุ่นวายมากมายเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับทำให้ทางผมเนี่ยต้องเข้าไปประชุมกับ ท่านผู้ว่าทั้งสสจ.แล้วก็ทั้งคณะกรรมการการท่องเที่ยวนะครับของท่านรองผู้ว่าด้วย ซึ่งประชุมแทบทุกวันเลยครับช่วงนั้น แต่ หลังจากที่เราติดโควิดเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับ เราได้ยับยั้งโควิดสำเร็จจนทำให้ทุกวันนี้ภูเก็ตมีชื่อเสียงมากใครๆก็อยากเข้ามานะครับ เนื่องจากว่าภูเก็ตไม่มีโควิด จริงๆก็เป็นข้อดีนะครับผมเชื่อว่าหลังจากโควิดเนี่ยมูลค่าของพวกเราเนี่ยของเกาะพวกเราเนี่ยจะสูงขึ้น โรงแรมของพวกเราจะสูงขึ้น แต่ทนกันอีกนิดนะครับ ก็ในวันที่ 20 มิถุนา 2563 นะครับ ก็ผมเนี่ยก็หมดวาระนะครับ แต่ว่าผมก็เนื่องจากว่าในระหว่างช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะครับ ก็ไม่ขอรับตำแหน่งต่อนะครับ ก็ทางกรรมการเนี่ยก็ได้สรรหานะครับ นายก ท่านใหม่นะครับ ซึ่งก็ได้ คุณพัชระเหลือละไมนะครับ ได้เป็นนายกคนปัจจุบันนะครับ ทางผมเนี่ยก็ได้ คุยกับท่านนายกคนปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นทีมงานเดิมตั้งแต่แรกกันอยู่แล้วนะครับ ท่านนายกก็เข้าใจเจตนารมณ์ที่ผ่านมาของพวกเราอย่างดีนะครับ แล้วก็
ครับ
ได้รับที่จะสานต่อเจตนารมณ์ทั้งเรื่องของใบอนุญาตต่างๆ และกิจกรรมต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับขอให้ท่านนายกพัชระเล่าหน่อยครับว่าหลังจากนั้นนะครับ
ครับ
จริงๆก็มีอีกกิจกรรมหลายกิจกรรมที่เราได้ติดตามปัญหาเรื่องกฎหมายนะครับ ให้ท่านนายกเล่าหน่อยครับ
ครับ จริงๆแล้วหลังจากที่ได้รับตำแหน่งต่อนะครับจากท่านนายกก่อตั้งนะครับผมก็รีบดำเนินการนะครับรวบรวมรายชื่อนะฮะคนที่ ลงม.44 แล้วนะครับเพื่อนำส่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อให้ท่านเนี่ยนำส่งเข้าถึง คณะรัฐมนตรีเพื่อทำการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ท่านก็ได้รับรายชื่อจากทางสมาคมไปเรียบร้อยนะฮะผมก็ได้ทำการติดตามเพิ่มเติมนะฮะเนื่องจากท่านผู้ว่าเนี่ยได้เปิดโต๊ะนะครับรับความเรียกร้องความเดือดร้อนของ ชาวจังหวัดภูเก็ตนะฮะในวันนั้นผมก็ได้ไปที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปพบกับท่านนะฮะเพื่อที่จะทวงถามนะครับว่าไม่ทราบว่าตอนนี้รายชื่อที่ผมนำส่งไปของพี่น้องสมาชิกในสมาคมเนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่าท่านเนี่ย ได้นำไปส่งมอบให้กับทาง คณะรัฐมนตรีหรือยังนะฮะท่านก็บอกว่าได้นำส่งแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับโดยการที่ ได้พูดในที่ประชุมนะครับผมก็ได้คำตอบมาตามนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ผมก็ไปในที่ประชุมหลายๆที่นะครับก็มีแมตช์หนึ่งนะครับได้ไปพบกับ คุณหญิงสุดารัตน์เกนุริยาพันธ์ นะครับสสพรรค เพื่อไทย
เพื่อไทยซึ่งขณะนั้นท่านเอา
ถูกไหมครับ ใช่ผมก็ไป
คณะ กรรมาธิการการท่องเที่ยวมาด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ได้พบกันหลายท่านนะครับ
ครับซึ่งเป็นโอกาสดีครับผมก็ได้ไปกับท่านนายกก่อตั้งนะฮะเพื่อที่จะไปส่งมอบนะครับถึง
กฎหมายเนาะตอนนั้นเราปริ้นกฎหมายเลยเอาไปใส่ในมือท่าน
กฎหมาย ใช่
ท่านก็รับปากว่าพรรคเพื่อไทย โดยที่พรรคเพื่อไทยก็มีส่วนของกรรมาธิการการท่องเที่ยวนะครับ หลายคนอยู่เหมือนกัน ก็จะช่วยผลักดันเรื่องกฎหมายด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านเหมือนกันที่กรุณา
ใช่ครับก็เราก็ได้ทำงานนะครับก็พูดคุยกับท่านแล้วก็ฝากเรื่องให้ท่านช่วยเหลือนะครับว่าเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะฮะเนื่องจากที่เราไม่มีใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจนะฮะโรงแรมเพราะยังไงก็อยากให้ท่านช่วยดูกฎหมายตรงนี้นะฮะแล้วก็ช่วยผลักดันนะครับเผื่อว่าเราจะได้ใบอนุญาต
ครับ
จากท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับผมครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีแมตช์ต่อเนาะได้ไปพบกับ พรรค
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย ซึ่งเป็นแมตช์ใหญ่เหมือนกันนะครับ
เพราะท่านรองนายกมาเองเนาะ
ใช่ท่านอนุทินลงมาเองแล้วก็มาทั้งคณะเลยครับมาทั้งสสพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดทั่วประเทศนะครับมา
รัฐมนตรีมามันหลายคนเลย
รัฐมนตรีประมาณ7กระทรวงครับวันนั้นนะฮะที่มาในที่ประชุมผมก็ได้เข้าไป จริงๆแล้วเป็นแค่การประชุมภายในพรรคนะครับเราก็ได้รับโอกาสในเวลาสั้นๆนะได้ขึ้นไปพูดคุยนะครับความเดือดร้อนนะฮะแล้วก็เราต้องการให้ท่านเนี่ยช่วยเหลือนะครับผมก็ฝากท่านไปนะครับในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวกฎหมายนะฮะว่าวันนี้เราเนี่ยติดขัดในเรื่องของกฎหมายบางตัวนี่ที่ทำให้ไม่สามารถรับใบอนุญาตได้นะครับแล้วสืบเนื่องมาจากนโยบายของทางรัฐต่างๆที่ออกมานะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงการกำลังใจโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย พวกเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถได้เข้าร่วมโครงการได้ไม่ได้อานิสงส์จากการ ออกนโยบายตรงนี้หรือแคมเปญตรงนี้เลยนะฮะก็อยากให้ท่านเนี่ยให้กลับไปดู สิ่งแรกที่เราต้องการก็คือใบอนุญาตนะฮะก็ท่านก็รับทราบนะครับแล้วก็น้อมรับของ นโยบายของเรานะครับแล้วก็นำไปเพื่อที่จะแก้ไขต่อไปนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ได้มีแมทช์ในเรื่องของการเงินนะฮะที่ไปพบของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ผู้ว่าแบงค์ชาติเนาะ
ผู้ว่าแห่งชาติใช่ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นแมตช์ครั้งหนึ่งที่ประชุมที่ PKCD นะฮะซึ่งเป็นการประชุมซูมตอนนั้นช่วงนั้นยังเป็นช่วงโควิดอย่างเข้มข้นนะครับก็ได้มีเหล่าสมาคมต่างๆมากมายนะครับที่ได้พูดถึงความเดือดร้อนและพูดถึงแนวทางการแก้ไขปัญหา ว่าเราต้องการอะไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นการลดหย่อนในเรื่องของพักชำระหนี้นะครับในการที่จะขอดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยนะครับหรือว่าในการ กองทุนซอฟท์โลนนะฮะที่จะเข้ามาช่วยเหลือในระหว่างนี้นะครับก็นั้นเป็นการประชุมครั้งแรกท่านก็รับปากนะครับที่จะ ประชุมจัดประชุมแมตช์ครั้งใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าหนี้ก็คือแบงค์นะฮะแบงค์ต่างๆเจ้าของแบงค์ต่างๆแล้วก็ลูกหนี้ก็คือเหล่าผู้ประกอบการโรงแรมอย่างพวกเราแล้วก็พ่อค้าต่างๆนะฮะในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งการประชุมครั้งนั้นก็ได้เกิดขึ้นจริงๆนะฮะ ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ป่าตองนะครับซึ่งโอ้โหเป็นการประชุมครั้งใหญ่นะฮะ บอกได้คำเดียวว่าเราก็ พูดในเรื่องของต้องการว่าให้ทาง ธนาคารต่างๆเนี่ยนะครับ น้อมรับนโยบายของทางแบงก์ชาตินะฮะที่เขาได้ออกมาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น ดอกเบี้ยใช่ไหมครับท่านหรือว่า ในเรื่องของซอฟท์โลนต่างๆนะครับ ท่านก็เป็นเจ้าภาพในวันนั้น เราก็ได้พูดไปแล้วก็รอเราก็ยังรอนะฮะรอความช่วยเหลือจากทางแบงก์ต่างๆตอนนี้ก็ออกมาบ้างเนาะออกมาบ้างไม่ว่าจะแบงก์ของรัฐนะฮะกสิกรยังไม่เห็นนะครับแบงก์อื่นๆก็ยังไม่เห็นนะเห็นแต่แบงก์ของรัฐกรุงไทยอะไรอย่างเงี้ยยังเห็นบ้างนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งปวงที่พูดมาเนี่ยนะครับเป็นการทำงานในช่วงเวลา 3-4 เดือนสั้นๆนะฮะที่ผมเองเนี่ยได้ไปทำงานมานะครับจริงๆมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นทาง สื่อต่างๆนะครับที่ลงมาช่วยทำข่าวนะฮะหรือว่าเพจต่างๆนะครับที่ลงมา ช่วยเหลือนะครับช่วยประโคมข่าวว่า บ้านเราเดือดร้อนยังไง
จริงๆเรา เจอสื่อเยอะมากเนาะ
ครับ
แล้วก็เราก็เรียกร้องเยอะมากเกี่ยวกับมาตรการที่เราเข้าไม่ได้
ครับ ใช่
นะครับ
ใช่
ก็ ออกสื่อจนก็กระทุ้งไปถึงนะฮะกระทุ้งไปถึงจนก็มีคณะล่าสุดก็มีอีกคณะปัญหาหนี้สินเนาะ
อืม ถูกต้องครับแมตช์ล่าสุด
ก็คือ ใช่ครับใช่ก็ลงมานะครับกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ
ครับ ครับ
ก็ลงมาอีกนะครับโดยประสานโดยคุณปุ๊นะครับ
ใช่ ขอบคุณไปด้วยครับ
ก็มารับฟังแล้วเขาก็รู้ละเขารู้ละเขาทราบเลยว่าตอนนี้โครงการต่างๆเราก็เข้าไม่ได้เพราะเราไม่มีใบอนุญาต
ครับ ครับ
นะครับ การเข้ากับแบงก์
ครับ
ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
ครับ ครับ
นะครับเราก็เข้าไม่ได้เนื่องจากเราไม่มีอนุญาต
ครับ
ใบอนุญาตคราวนี้ ก็ถึงจุดสำคัญนะฮะซึ่ง ตอนนี้เรายัง ต้องรักกันให้มากๆแล้วก็
ครับ
รวมกลุ่มกันให้ดีนะฮะเพราะว่า
ครับ
เรายังมีแมตช์สำคัญเนาะผมว่า
ใช่ครับ
เรายังต้องรวมกลุ่มกันเพื่อขอให้ทางภาครัฐเนี่ยเห็นใจ
ถูกต้องครับ
นะครับก็ เร็วๆนี้เดี๋ยวทางนายกแอป
ครับ
นะครับอาจจะต้องดำเนินการ
ครับ
นะครับ เพื่อประชุมกัน
ประชุมครั้งใหญ่ครับ
นะครับ ประชุมครั้งใหญ่
ครับเพื่อรวบรวมพลังนะครับ
ใช่ครับ
ให้เราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
จริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเราเข้าโครงการของรัฐได้นะอย่างเช่นเที่ยวด้วยกันต่างๆโอ้โหโรงแรมเล็กๆ500
ครับ
600เราเข้าได้เนี่ยลดไปนะ 40% ใช่ไหมครับเขาจ่ายแค่60%เนาะ
ใช่ครับ ครับ
อาจจะจ่าย 200-300 โอ้ผมเชื่อว่าโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยก็คือ
ขายดีแน่นอนครับ
กินขาดเนื่องจากว่าเราทั้งดูแลลูกค้าดีแล้วก็ราคาประหยัดอีกเนาะ
ครับ
จริงๆก็อยากให้ ทางพวกเราเนี่ยรวมกันอีกสักครั้งหนึ่งผมว่ายังต้องไปเรียกร้องถึง
ครับ
การเข้ามาตรการอย่างน้อยก็คือที่พี่เรียกร้องไปวันก่อนก็คือการผ่อนปลนมาตรการให้เราเข้าได้ก่อนเพื่อต่ออายุเราเนาะอันที่สองก็คือเรื่องของ
ครับ ใช่ ต้องครับ กฎหมาย
กฎหมายจริงๆตัวนี้เป็นตัวสำคัญถ้าเราได้ใบอนุญาตนะครับจริงๆมันใกล้แล้วฮะตอนนี้
ตัวแปรครับ นิดเดียว
แค่ปลายจมูกละเหลือแค่คณะรัฐมนตรีหรือนายก กำลังจะมานะครับถ้ามาปุ๊บอยากให้ทุกคนเนี่ยรวมกันเพื่อไปเรียกร้องกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เราถึงฝันนะคือได้
ครับนำเข้าที่ประชุมเนาะ ครับ
ตรากฎหมายที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับ
ครับอย่างนี้ก็ต้องฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกก่อตั้งนะครับที่
ครับ
มาส่งมอบนะครับงานให้กับผมนะครับผมก็
ครับ
น้อมรับนะครับแล้วก็จะ
ครับ
ทำงานอย่างเต็มที่นะฮะเพื่อพี่น้องสมาชิก สมาคมที่พักบูติกภูเก็ตนะครับได้ รับใบอนุญาตแล้วก็ได้มีกิจการทำกินนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิกฤตครั้งนี้นะครับจะผ่านพ้นไปโดยเร็วนะครับเราจะได้หันมายิ้มกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็มีความสุขกันต่อไปนะครับยังไงขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณครับก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับสู้ๆนะครับ
สวัสดีครับ
เราจะสู้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ